สวัสดีครับกราบทักทายสบายดี สวัสดีครับ พี่น้องกราบทักทายสบายดี พี่น้องป้องปาย สู่คู่สู่คนนะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวนุพี่น้อง พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็หลังจากที่ว่าบ่าวนุได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเรื่องราวเนาะที่ว่า มีทางแม่ป้าเนาะที่ได้ออกมาเว้าพี่น้อง เกี่ยวกับประเด็นเนาะครับอ่าเศรษฐกิจ อยู่ลาวเนาะครับก็ถือว่าโอเคอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วก็สิ่งที่ อ่าแย่ไปกว่านั้นเนาะพี่น้องก็คือพาดพิงถึง อ่าประเทศไทยเนาะพี่น้องที่ว่า อ่าคนไทยเนาะต้องขอบคุณคนลาวนั่นนี่เนาะที่ว่าช่วยซื้อสินค้าทางประเทศไทยเนาะพี่น้องจึงเฮ็ดให้ประเทศไทย เศรษฐกิจดีพี่น้องญ้อนว่ามีคนลาวไปช่วยซื้อเนาะเพราะว่าอยู่ฝั่งหนองคายก็เป็นชายแดนเนาะที่ว่าคนลาวเราไปใช้จ่ายสินค้าอยู่ตลอดเนาะพี่น้องอันนี้ก็ตามที่ เนื้อผ้าเนาะครับที่ว่าทางแม่ป้าคนนั้นเพิ่นได้ออกมาเว้าประเด็นเรื่องราวประมาณนั้นเนาะพี่น้อง หลังจากที่บ่าวนุได้เห็นเนาะครับคลิปนี้เนาะก็แบบ ได้เสนอเรื่องราวไปนั่นแหละ ในเรื่องเนาะที่ที่เลาเว้าพี่น้องมื้อนี้ก็จะอ่านำมุมมองของคนลาวเนาะพี่น้องที่ว่า เศรษฐกิจในลาวมันดีแท้บ่เนาะพี่น้องเป็นหยังถ้าว่าเศรษฐกิจในลาวดี อ่าคนลาวจึงว่า แห่หรือว่า หลั่งไหลกันไปทำงานอยู่ต่างประเทศพี่น้องก็คือ อ่าประเทศไทยหั้นแหละหลายๆคนก็มุ่งหวังไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง สำหรับข้อมูลที่แม่ตู้เพิ่นเว้าเนาะพี่น้องว่าเออเงินเฟ้อนั่นนี่เนาะก็ญ้อนว่าคนไทยบางคนเนาะที่ไปเว้าไปออกข่าวพี่น้องแล้วก็คนลาวบางคนเนาะที่ว่า ไปเฮ็ดคลิปไปเว้าให้เสียหายเนาะพี่น้องเงินในบ้านเรานั่นนี่ก็เป็นอ่าสกุลเงินที่ค่อนข้างว่ายังใช้ปัจจุบันเนาะตามที่ อ่าตามที่แม่ตู้เพิ่นได้เว้าไปนั่นแหละพี่น้องว่าค่าเงินอิหยังก็ยังคงที่นั่นนี่เนาะแบบ ยังใช้เงินของประเทศเรา ก็คือหลายๆเห็นอ่าคนไทยเนาะครับเป็นบางคนเนาะที่ว่า หลงเชื่อเนาะว่าเงินลาวนี่เฟ้อเอ่อไปเฮ็ดข่าวนั่นนี่เนาะเป็นเรื่องเสียหาย ก็คือเนาะครับพี่น้องบอกเลยว่ามันสิคือเก่าจั่งใดพี่น้องทั้งที่ว่าเศรษฐกิจบ้านเรานี่บอกเลยนะว่า เงินเฟ้อนี่โอ้โฮพี่น้อง จากคือแต่ก่อนเนาะครับเนาะจากคือแต่ก่อนก็หนึ่งพันบาทอยู่ที่สามแสนห้าหมื่นกีบเนาะพี่น้องแต่ว่ายุคปัจจุบันนี่ก็หนึ่งพันบาท มันราวๆอยู่เกือบเจ็ดแสนพี่น้องมันยังสิคือเก่าได้จั่งใดเนาะอันนี้บ่รู้ว่าแม่ตู้นี่เพิ่นออกมาแต่ไส สิขออนุญาตเนาะพี่น้องพาดพิงถึงผู้ใหญ่สิว่าบ่าวนุอ่าบ่น่ารักก็ว่าเนาะแต่ว่ามันก็ ผู้ใหญ่หั้นนะพี่น้องมันใหญ่แบบใหญ่ซื่อๆเนาะใหญ่แบบ ใหญ่เพราะอยู่ล้นหรือว่าใหญ่เพราะแต่งงานล้นเนาะพี่น้องใหญ่ญ้อนแบบกินข้าวหลายบ่หรือจั่งใดเนาะ ซึ่งจะมาเว้าอิหยังก็ควรไตร่ตรองก่อนเนาะว่ามันเป็นจั่งใดในเศรษฐกิจทุกวันนี้ หรือว่าแม่ตู้เลาแบบบ่เคยออกจากบ้านบ่เนาะหรือว่าจั่งใดอันนี้บ่าวนุก็อยาก ถามเลาคือกันเนาะว่าเลาเคยออกไปบ้านอยู่บ่เคยไปซื้อสินค้าเคยไปใช้จ่ายสินค้าอยู่ในห้างบ่อยู่ใน อ่าห้างสรรพสินค้าหรือว่าอยู่ในตลาดอยู่บ่เนาะ ยอมใจเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือกล้าเว้าว่าเศรษฐกิจอยู่ลาวแบบยังคือเก่าพี่น้องยังแบบเงินค่าเงินก็ยังคือเก่านั่นนี่เนาะทั้งที่ว่าคนลาวหลายๆคนนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ยลำบากอีหลีใดอ่าลำบากญ้อนหยังค่าแรงพี่น้องมันถูกเนาะแล้วก็สุดยอดเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งมุมมองเนาะของคนลาวท่านนี้บ่นุแบบเห็นเพิ่นเว้าค่อนข้างว่าโอ้แบบโอเคนะพี่น้องมีเหตุผลแล้วก็ครบถ้วนเนาะจึงเฮ็ดให้บ่นุว่าเออนี่บ่เนาะเศรษฐกิจบ้านเรามันดีแบบนี้บ่มันดีขนาดนี้บ่พี่น้องจึงว่ามีคนลาวหลายๆคนออกมาเว้ามาจาเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวเงินเฟ้อหรือว่าขาดแรงงานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งคลิปของพี่คนนี้ครับว่าเพิ่นมีความคิดจั่งใดแล้วจั่งมาโอ้มาลมกันใหม่พี่น้องมาเบิ่งคลิปนำกันก่อนเนาะว่าเพิ่นมีความคิดจั่งใดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวเศรษฐกิจในลาวเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันก่อนครับ
สู้เดี๋ยวนี้เนาะกูไปห้างอาหารนะห้างแบบมันต้องว่าอย่างไรนะห้างข้าวพอข้าวผัดธรรมดาสินะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยติดป้ายข้างหน้าเลยต้องการเด็กเสิร์ฟต้องการพ่อครัวคันห้างขายเครื่องแห้งเหมือนพวกขายเครื่องทรงนะต้องการกรรมกรเออพวกห้างอันขายโรงงานน้ำดื่มน้ำก้อนคือกันต้องเขียนว่าต้องการหมดและอันปั๊มน้ำมันเดี๋ยวนี้ติ๊กมาทุกปั๊มติดเงินเดือนในพ่อมีได้เงินเดือนเริ่มต้นล้านหกสู่ฟังเด้อกลไกการเอาตัวรอดของของมนุษย์นะให้เข้าใจโลดบอนได้เงินหลายแล้วเข้าไปปีนี้ไอ้อูซิว่าซับอันอันมื้อนี้มัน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 เดือนที่สิบเอ็ดแล้วเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสามแล้วเริ่มจะปีสองพันยี่สิบสี่ไปถึงสองพันยี่สิบห้าจะขาดแคลนแรงงานอยู่บ่ธรรมดาขาดจนแบบว่าจนแบบว่าเจ้าของห้างต้องได้มากดปั๊มกดกดน้ำมันเองเจ้าของห้างต้องได้ลงครัวเองเจ้าของห้างต้องได้มาอันแบบเป็นเด็กเสิร์ฟเองเออมึงเตรียมเมืองโลดแล้ววันนี้คันสิมีเด็กอันพนักงานแบบจะซีเดอร์มีเด็กเสิร์ฟบอกกรรมกรบอเด็กปั๊มบอชีนะให้งานขั้นต่ำเขานี่นะถ้าเงินเดือนเจ้าบอสตาร์ทถึงเขาอยู่สามล้านห้าจังไรเขาก็บอยู่นำเจ้าอันพวกที่อยู่นำเจ้าอันเงินเดือนล้านหกล้านสองล้านห้าล้านแปดนี่นะเขาอยู่เห็นอย่างเจ้าหู้บอช่วงนี้เขาอยู่ทอนเอาเงินเอาคำทอนเงินทอนอย่างแล้วเขาเฮ็ดพาสปอร์ตเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วเขาก็ตูนเออกลไกนี่มันจะปรับปรับเปลี่ยนเองปรับเปลี่ยนเองจะสังเกตรถอันไม่ต้องให้ผู้ใดมาซอยมันจะปรับเปลี่ยนเองเพราะว่าโลกมนุษย์นะผู้ใดก็ต้องเอาตัวรอดอยู่แล้วมันเป็นส่วนของการการเอาตัวรอดเป็น survivor อยู่แล้วสู่เออบ่ต้องไปท่าคันทอกคันเทิงบ่ต้องท่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ่เกี่ยวเด็กน้อยเองมันก็มีหัวคิดคือกันอยู่น้ำเจ้าเอาง่ายๆซะเฮ็ดเวียกมืดมือ เงินเดือนแปดแปดล้านสองอันห้างขายเครื่องแห้งแห้งคักสูอุดหนึ่งคนมาซื้อเครื่องคนเครื่องขึ้นรถขึ้นนั่นขึ้นนี่คนขึ้นคนลงคนขึ้นคนลงอยู่ขายเครื่องนะขายเครื่องแห้งนะเงินเดือนเขายังละซ้ำเก่าอยู่แมนยูจะว่ากินข้าวนำเจ้าสามคาบแต่ว่าเฮ็ดเวียกบางห้านเด้อกูเอาเปิดแต่เจ็ดโมงหกโมงเช้าเปิดแต่หกโมงเช้าหกโมงแลงแปดโมงแลงยังบ่ปิดห้านเฮ็ดเวียกมันเกินมื้อนึงสิบสองชั่วโมงแล้วแล้วเงินเดือนยังซ้ำนั้นอยู่เขาบ่อยู่อันพวกที่อยู่ได้เห็นเด้อหนึ่งมาแมนอ่ายังยังน้อยอยู่ยังยังยังบ่ทันอันยังบ่ทันมีเงินไปเทื่อสองมาแล้วเขาเฒ่าแล้วเขาอยู่เจ้าซื่อๆบอกโลดเดี๋ยวนี้ขั้นอายุกลางคนไปเด็กน้อยคนเด้อฮะสาวสองปีห้าสามสิบห้าโตนไปโตนไปเมื่อแล้วโตนไปเมื่ออีหล่อแล้วเขาบ่อยู่ย้อนอย่างเขาก็มีความฝันเสาเฮือนกูก็ยังตั้งอยู่เฮือนกูยังเป็นไม้จักสีโง่เมื่อไหร่เขาก็บ่อันก็บ่ฮู้เทียงนาอีแม่พวกกินก็สิเมื่อแล้วเขาก็อยากได้ปอกได้ปูนอย่างไรทันได้นี่ฝากมาแมนยูฝากมาบ่หลายฝากมาเดือนละห้าพันห้าพันสิบเดือนห้าหมื่นเงินห้าหมื่นตั้งเสาได้เลยเด้เงินห้าหมื่นเทคานได้เลยเด้เออกะโลจะว่ามันแพงเท่าไหร่ปูนนี่ปูนนี่เป่าเท่าไหร่รถหินรถทรายนี่นะคันหนึ่งสองสามล้านแล้วเดี๋ยวนี้ฮะนะเออทุกคนต้องเฮ็ดเพื่อตัวเองหมดจือเมียนเงินเป็นหลักถ้าจูเตียมังโลดปีสองพันสิบหกปีสองพันสิบหกเด้อเงินเดือนอันกรรมกรพื้นฐานเขานี่นะสามล้านห้าหาสี่ล้านเขาก็สิบาเลยเจ้าสิจ้างข่อยก็จ้างเจ้าบ่จ้างข่อยข่อยก็ไปเฮ็ดอยู่บนอื่นง่ายๆบ่แคร์บ่ได้ก็เงิน
เอาละเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะคลิปของคนลาวท่านหนึ่งเนาะพี่น้องที่เพิ่นได้ออกมาเว้าเนาะเกี่ยวกับประเด็นหรือว่าเศรษฐกิจในลาวเนาะพี่น้องก็ตามที่เราได้ฟังนำนำกันแหละเนาะก็คือแบบอ่าแรงงานในลาวเนาะพี่น้องก็ค่อนข้างว่าอ่าขาดแรงงานเนาะครับอ่าอยู่ร้านอาหารบ่เนาะครับหรือว่าอยู่อ่ากรรมกรเนาะหรือว่าแบบพนักงานอ่าเฮ็ดเวียกต่างๆนั่นแหละพี่น้องอยู่ในประเทศลาวเนาะก็ค่อนข้างว่าขาดแรงงานก็ก็ตามที่อ้ายเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนื้อผ้าที่ว่าเพิ่นเว้าเนาะก็คืออ่าญ้อนว่าค่าแรงพี่น้องมันถูกหั้นแหละการที่ว่าเฮ็ดเวียกเนาะบางครั้งก็คือที่เพิ่นได้ชี้แจงไปเนาะอ่าเพิ่นว่าทำงานเนาะครับก็คือบางครั้งเนาะเป็นขายเครื่องแห้งเครื่องย่อยต่างๆนะพี่น้องบ่าวนุเคยมีหมู่เนาะครับที่เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่หั้นเข้าเวียกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยพี่น้องบางครั้งแต่แต่หกโมงเช้าเนาะไปเตรียมงานอ่าไปเตรียมร้านนั่นนี่เนาะบางครั้งเป็นร้านคนจีนคนเวียดนี่แฮ่งกะเต็กพี่น้องเอ้ยแฮ่งแบบใช้งานเกินคุ้มอีหลีนะ ใช้งานคนลาวนี่เกินคุ้มอีหลีพี่น้องเพราะแบบบ่าวนุเคยเห็นนะพอไปส่งเขาเจ้าเนาะว่าเข้าเวียกตั้งแต่หกโมงไปจัดของจัดอันนั้นต่างๆแล้วก็เลิกเวียกก็ สองสามทุ่มพี่น้องมันเกินเลยเนาะมันเกินเฮ็ดเวียกเกินสิบสองชั่วโมงนะพี่น้อง ถ้าว่าเข้าเวียกหกโมงเนาะมันก็เลิกหกโมงแลงก็ถือว่าสิบสองชั่วโมงอันนี้มันเกินไปฮอดเจ็ดแปดชั่วอันนั้น เจ็ดแปดโมงเนาะพี่น้องหรือว่าสองสามทุ่มอะนะมันแบบ บ่าวนุว่าโอ้โหคือเฮ็ดเวียกคือเฮ็ดเวียกเกินแท้เนาะทั้งที่แบบบางคนพี่น้องเขาเลือกบ่ได้นะก็ต้องยอมรับอีหลีแบบคนบางคนเนาะที่ว่าบ่ได้ มีหมู่มีเพื่อนหรือว่าแบบคนมาแต่บ้านนอกคอกนาพี่น้องมามาเข้าทำงานอยู่ในเมืองนั่นนี่เนาะก็แบบว่า หาเลือกเวียกบ่ได้ก็ต้องได้จำใจพี่น้องจำใจเฮ็ดเฮ็ดเพื่อหยังก็คือเลาเว้าหั้นน่ะเฮ็ดเพื่อรอเนาะครับก็คือมีแรงงาน ที่ว่าสามารถเฮ็ดอยู่ลาวได้เนาะพี่น้องที่ว่าแบบ อ่าก็คืออายุบ่ถึง แบบว่าคนกลางคนเนาะพี่น้องอายุประมาณสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดก็สามารถบางครั้งก็เฮ็ดเวียกอยู่ลาวก่อนพี่น้องเพราะว่าอ่า เฮ็ดเล็กๆน้อยๆมาพอมีเงิน มีเงินแบบเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะครับ ก็คือเลาเว้าไปหั้นแหละคนที่เฮ็ดเฮ็ดอยู่ลาวได้ก็คือคนที่ว่าอายุบ่บ่ถึงกลางคนเนาะครับ ถ้าว่าคนอายุประมาณยี่สิบปลายคือเลาเว้าเนาะไปจนจนฮอดสามสิบปีนี่แม่นเขาบ่อยู่แล้วพี่น้องอยู่เฮ็ดหยังเนาะเพราะว่า เงินเดือนส่ำนี้นะพี่น้องเงินเดือนสองสามล้านอ่าตีเป็นเงินไทยก็สี่พันห้าพันนี่เราสิอยู่ไปเฮ็ดหยังเนาะ สมมุติว่าเป็นพี่น้องสิอยู่บ่ครับหรือว่าเป็น พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ว่าฟังคลิปนี้ สมมุติว่าเป็นทุกๆคนเนาะที่ว่ามีทางเดินที่ดีกว่าเนาะเราก็ควรเลือกเส้นทางที่ดีกว่าเพราะเหตุผลใดพี่น้องเราก็ต้องมีความฝันเนาะ การที่ว่าเราเป็นมนุษย์เราก็ต้องมีความฝันแบบเออ สักวันหนึ่งเนาะเราก็ต้องอยากได้บ้านพี่น้องอยากได้เรือนอยากมีชีวิตที่ดีเอ่ออยากให้พ่อแม่ได้อยู่สนุกสุขสบายอยากสร้างฐานะครอบครัวให้ทางบ้านเนาะครับก็ต้องได้ อ่าจำใจเนาะบางครั้งนะพี่น้องเงินเดือนแบบอยู่ลาวนี่มันค่อนข้างว่า บางคนโคตรแบบเห็นแก่ตัวหรือว่านายจ้างบางคนเนาะพี่น้องแบบ ใช้งานนี่โอ้โหแบบ บ่สมค่าเงินอีหลีพี่น้องเงินเดือนสองสามล้านใช้งานแบบ ทุกเม็ดทุกหน่วยอีหลี คือเราเว้าไปหั้นแหละงานขายขายอันนั้น งานขายเครื่องย่อยเนาะก็เป็นงานแบบขายของหั้นแหละ แบบใช้งานเกินคุ้มอีหลีพี่น้องจัดไปจัดมาเนาะยกขอกยกของแบบ ถามว่าบ่าวนุผ่านความทุกข์มาบ่ผ่านเนาะ ถามว่าประเทศไทยก็ทุกข์คือกันบ่บ่าวนุไปเฮ็ดทุกข์เนาะครับก็แบบค่อนข้างว่าทุกข์คือกัน อยู่บ่อนใดก็ทุกข์คือกันเบิดพี่น้องตามแต่ว่าการที่ว่าเราจะใช้แรงงานแบบค่อนข้างว่าเออสมน้ำเงินเราบ่เนาะก็คือประเทศไทยบ่าวนุเคย เนาะพี่น้องก็คือประเทศไทยเนาะอันนี้ตามประสบการณ์จริงของบ่าวนุเลยพี่น้องก็คือ เงินเดือนเนาะเดือนละหนึ่งห หมื่นห้าพัน บาทเนาะพี่น้องหรือว่าไล่เป็นรายวันบ่าวนุไล่เป็นรายวันเนาะครับรายวันละห้าร้อยเนาะอันนี้คือเงินเดือนซื่อๆนะแล้วก็เงินทิปอีกต่างหากเนาะบางครั้งอ่าของเนาะเถ้าแก่เพิ่นเอามาหลายก็จะได้บวกเพิ่มไปอีกจะไล่อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย พี่น้องเงินเดือนนะ เจ็ดแปดร้อย แล้วก็บวกกับเงินทิปอีกพี่น้องบางครั้งเนาะแบบไปส่งของนั่นนี่เนาะให้ลูกค้าเนาะเพิ่นก็จะเห็นใจหรือว่าเพิ่นเห็นเฮาแบบเออมีเป็นมิตรต่อเพิ่นแล้วก็เพิ่นมีน้ำใจต่อเฮาพี่น้องเพิ่นจะให้ทิปเฮาอีกอยู่บางครั้งคนหนึ่งซาวสามสิบบาทพี่น้องสมมุติว่าเนาะพี่น้องลูกค้ามีสิบซาวคนนะแต่ว่าเพิ่นก็บางครั้งเพิ่นก็ให้เนาะพี่น้องบางบางคนก็ให้บางคนก็บ่ให้แต่ว่าก็คือบางครั้งบ่าวนุไล่ประมาณสองร้อย สามร้อยพี่น้องเงินทิปนี่นะต้องบอกว่าแต่เงินทิปนี่นะพี่น้องมันก็ส่ำเงินเดือนของบ้านเฮาอยู่แล้วเนาะสามร้อยบางครั้งพี่น้องก็หลายๆกว่าหั้นบางครั้งก็แฮ่งหลายกว่าหั้นเนาะเพราะว่าบางครั้งเทศกาลเป็นตรุษจีนบ่หรือว่าเป็นสารทจีนนี่พี่น้องบอกเลยว่าคนไทยมาเดินตลาดนี่โคตรหลายเลยแน่นเลยเนาะเพราะว่าเป็นเทศกาลเฮาก็จะได้เงินนี่แหละพี่น้องในอ่าเทศกาลตรุษจอกตรุษจีนส่งของให้ลูกค้าเนาะแล้วก็เข็นของให้ลูกค้าจัดเรียงสินค้าขึ้นรถเพิ่นเนาะก็จะได้ทิปนำลูกค้าอันนี้แบบบอกกันเลยว่าอยู่ไทยว่าถามว่าเมื่อยบ่พี่น้องเมื่อยเนาะแต่ว่าก็คือแบบคุ้มบ่รู้ว่าคุ้มหลายสำหรับเออเฮาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอะนะแบบคุ้มนำอ่าคุ้มนำหยังพี่น้องก็คือนำค่าแรงนี่แหละที่ว่าเฮาเฮ็ดมาเมื่อยๆเนาะพี่น้องมาเห็นเงินเถ้าแก่เพิ่นให้เนาะแล้วก็เพิ่นมีน้ำจอกน้ำใจซื้อนั่นซื้อนี่มาให้พี่น้องก็โอ้โหแบบยิ่งอิ่มอกอิ่มใจพี่น้องแบบค่อนข้างว่าเมื่อยก็ยอมสู้เนาะเพราะว่ามีเถ้าแก่ที่ค่อนข้างว่ามีน้ำใจกับเฮาแล้วก็เห็นเงินเดือนที่แบบเออค่าแรงที่มันโอเคพี่น้องก็ยอมรับเลยว่าอันนี้เมื่อยส่ำใดก็ยอมสู้เนาะแต่ว่ามากลับเบิ่งอ่ามากลับกันเนาะพี่น้องเบิ่งค่าแรงอยู่ประเทศเฮาถ้าว่าไล่เงินเดือนล้านแปดนี่ก็สิเฮ็ดให้ตายพี่น้องสิสู้สิทนจนอ่าเหงื่อไหลไคลย้อยนี่ก็ไล่ส่ำนั้นแหละพี่น้องเงินเดือนเนาะบางครั้งใช้แรงงานเฮาหนักกว่าอีกหนักกว่าบางครั้งแบบถึงเวลาเลิกก็บ่ให้เลิกหั้นนะแบบโอ้โหสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละตามที่อ้ายเลาเว้าแหละอ้ายคนที่ว่าเลาเว้าใน TikTok เนาะว่าอยู่ร้านอ่าค้าหรือว่าร้านขายของชำต่างๆถ้าว่าเป็นคนจีนคนเวียดนี่ใช้แรงงานเฮาโอ้โหพี่น้องเอ้ยส่ำทาสอีหลีนะแบบสุดยอดเลยจัดของจัดไปจัดมาขนเครื่องขนไปขนมาอยู่หั้นแหละพี่น้องบ่มีวันแบบจะจบสิ้นเนาะอันนี้คือเรื่องจริงตามที่ว่าพี่คนนั้นเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นหยังอ่าคุณป้าท่านนั้นเนาะพี่น้องยังเว้าว่าเศรษฐกิจบ้านเฮายังโอ้โหชิลๆพี่น้องชิลๆก็แม่นเนาะสำหรับสำหรับคุณป้าเนี่ยบอกเลยว่าชิลเนาะบางครั้งคุณป้าอาจจะเป็นคนมีฐานะนะคนฐานะร่ำรวยแต่ว่าคุณป้าบ่คิดว่าคนลาวที่ว่าเขาเจ้าลำบากอยู่เขตนอกบ่คิดว่าว่า อ่าบางครั้งเนาะครับคนรวยนี่ถามกันว่าสิกินหยังพี่น้องจะกินอะไรวันนี้เนาะคนรวยนะสำหรับคนรวยอยู่ในลาวนะกินอะไรกันดีวันนี้เนาะแต่ว่าเบิ่งคนทุกข์เด้ถามว่ามื้อนี้ได้หยังเอ่อมื้อนี้ได้หยังกินมื้อนี้กินอะไรดีจะได้อะไรจะได้อะไรกินเนาะสำหรับคนทุกข์พี่น้องมื้อนี้สิสิหาหยังมากินเนาะต่างจากคนรวยนะคนรวยนี่ถามกันว่ากินอิหยังก็คือมีเงินซื้อนะแต่ว่าคนลาวบางคนที่เขาเจ้าทุกข์ยากนี่ถามกันว่ามื้อนี้เราสิกินหยังมันแตกต่างกันเดะพี่น้องแตกต่างกับเอ่อมีอะไรกินกับสิกินหยังเนาะครับเนาะก็คือแบบคนละมุมกันเลยคนรวยถามกันมากินอะไรคนทุกข์ว่าสิได้หยังกินมีหยังให้กินแหน่มื้อนี้มันแตกต่างกันซะเหลือเกินโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมุมมองเนาะของคนลาวท่านหลายๆท่านนะที่ว่าเห็นคลิปของพี่คนนี้เนาะว่ามีความรู้สึกแบบใดตรงกันบ่พี่น้องกับอ่าคุณป้าเนาะที่ว่าเศรษฐกิจในลาวนี่สบายสะดวกสบายยังชิลๆนั่นนี่เนาะครับเดี๋ยวมาเบิ่งคอมเมนต์ของคนลาวคนแรกครับพี่น้องเพิ่นว่าเห็นคลิปนี้คิดเห็นตอนอ่าตนเองหากะเรียนจบใหม่ๆแล้วไปเฮ็ดอ่าเดือนทำอิฐหัวหน้าให้เงินเดือนเดือนละเก้าแสนกีบสองเดือนต่อมาเพิ่มอีกเป็นหนึ่งล้านสองแสนเฮ็ดมาสามเดือนออกเลยเนาะครับเนาะอันนี้คือนักเรียนนะครับพี่น้องจบใหม่ๆเนาะเงินเดือนเก้าแสนกีบอันนี้เป็นข้อความที่เพิ่นเขียนโดยคนลาวนะพี่น้องอันนี้บ่แม่นว่าบ่าวนุเขียนเองนะเป็นคนลาวเนาะความคิดความเห็นของคนลาวเองเลยคอมเมนต์ท่านต่อมาพี่น้องเพิ่นว่าเอื้อยอ่าละกะน้องข้อยไปไทยได้เดือนหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาทตัดมาที่ข้อยสองล้านอุกอังอยู่นี่สิไปไทยก็ห่วงแม่เนาะพี่น้องสองล้านกีบกับหมื่นหมื่นห้าร้อยมันแตกต่างซะเหลือเกินนะพี่น้องสองล้านก็มีแต่สี่พันบาทเนาะหรือว่าสามพันซ้ำกับเงินเดือนหมื่นห้ามันแตกต่างปานฟ้ากับเหวพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์ท่านต่อมาเนาะเพิ่นว่าแม่นความไปล้างจานอยู่ไทยเนาะเงินเดือนหมื่นห้าอ่าทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีเนาะครับอันนี้คือคอมเมนต์ของคนลาวเนาะคอมเมนต์ท่านต่อมาพี่น้องเพิ่นว่าอ่าโรงงานน้ำก้อนข้อยให้เริ่มต้นสองล้านห้าแสนกีบหาคนเฮ็ดกะบ่มีเนาะพี่น้องอันนี้บ่แม่นบ่าวนุมาอวยหรือว่ามาชมเชยประเทศไทยมาเข้าข้างประเทศไทยนะแต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงที่หลายๆคนเนาะพี่น้องมุ่งหวังสู้ซนเพื่อปากท้องนั่นแหละก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนาะเรื่องราวนี่ก็ตามที่เราเห็นนำกันแหละคนลาวแบบค่อนข้างว่ามุ่งหวังหนีเงินเฟ้อพี่น้องเพื่อสู้ซนไปข้างหน้าเนาะมันก็แตกต่างจากคุณป้าท่านนั้นที่เพิ่นออกมาเว้าพี่น้องว่าเศรษฐกิจในลาวยังชิลๆเนาะครับก็ตามเนื้อผ้านะครับ ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดบ่าวนุกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเนาะถ้าว่าเข้ามาเบิ่งแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปของบ่าวนุพี่น้องและที่สำคัญเนาะในการสนับสนุนการทำ YouTube ก็คือซอยเบิ่งโฆษณาให้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับพี่น้องพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็พี่น้องมีความคิดจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอเด้อครับเดี๋ยวบ่าวนุจะมาตอบสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนเด้อสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย